รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออนทัวร์ ค่ะ
วันนี้มาอยู่ในโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์กรุงเทพลาดพร้าวนี่เองวันนี้มางาน
ค่ะ ค่ะ
ประกวดภาพข่าวยอดเยี่ยมและภาพข่าวโทรทัศน์ยอดเยี่ยมประจำปี สองห้าห้าสี่ ของงานช่างภาพสื่อมวลข่าวสื่อมวลชน
มันเกี่ยวอะไรกับเราอะคะ
เอาก็เราเป็นสื่อไงโอ้นี่มาถามอย่างนี้เดี๋ยวก็ตอบไม่ได้แย่เลยนะเนี่ย
อ๋อ <laughs> ก็นึกว่าอาจารย์จะขึ้นไปลงไปรับอะไรกับเขา
ไม่ มีนะมีคนจะไปรับ
จริงเหรอ ใครอะ
เออยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวต้องติดตามนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนิทรรศการภาพข่าวด้วย
<laughs> ค่ะ ได้
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนอย่างมากมาย วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
อ้าวตอนนี้มาอยู่ที่นิทรรศการของภาพข่าวอาชญากรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเหตุการณ์นี้ภาพพวกนี้นะที่เขาบอกว่ามันเป็นต้องเป็นไว้วินาที
อืม
เป็นเสี้ยววินาทีจริงๆที่จะได้ภาพพวกนี้มา
อ๋อที่จับปึ๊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 บมาเลย
ใช่
อันนี้ก็เป็นภาพนะคะที่นักข่าวช่างภาพจับเก็บเข้ามาได้ทั่วประเทศเลยเนาะ
นะช่างภาพอืมเขาเก็บ มาได้ทั่วประเทศนะฮะ เออ
ค่ะ
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่บนเวทีเลยนะครับหลังจากที่ประกาศผลรางวัลช่างภาพสื่อมวลชน
ใช่ ค่ะ โหตื่นเต้นมากเหมือนกันใช่ค่ะ
ครั้งที่สิบหกเนี่ยนะครับตื่นเต้นเพราะว่า
ไม่รู้ตัวว่าจะได้ขึ้น
ว่า
<laughs> นะคะ
<laughs> รับรางวัลอ๋อที่อุบไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่อุบไว้นะคะก็ได้รับเป็นตัวแทนของบริษัท
ครับผม
Neo Life International สปอนเซอร์หลักของรัชกับดุ๊กออนทัวร์ไงนะคะ
ครับผมทางซ้ายดรนพรุตเวชกุลนะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้
รับสองโล่
ก็ รับสองโล่ครับครับผมครับ
สองโล่เลย ครับ
ก็เป็นของทางสื่อมวลชนเขาคัด
ค่ะ
บุคคลดีเด่น
ครับ
ค่ะ
ให้หนึ่งโล่แล้วก็ของในนามบริษัทอยู่หนึ่งโล่
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ก็
แล้ว
แล้ว
ปีนี้นิวไลฟ์สามโล่ครับ
สามโล่เลยนะครับยินดีด้วยและตอนนี้ก็อยู่กับท่านนิโรธด้วยสวัสดี
ค่ะสามโล แล้วก็
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
เป็นยังไงครับวันนี้บรรยากาศของงานวันนี้
สวัสดีค่ะ
ก็น่าตื่นเต้นดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็ได้ทราบข่าวว่าของ New Life นี่ก็ได้รับรางวัลทุกปีมาติดต่อกันมาสามสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับครับก็ยินดีก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วประธานรัฐรับอะไรมาวันนี้
รับตอนนี้เนี่ยก็คือสปอนเซอร์หลักของเราบริษัท New Life International นะคะก็ได้เป็นบริษัทขายตรงชั้นหนึ่งในเมืองไทยเลยติดหนึ่งในห้าของเมืองไทยนะคะวันนี้ก็เลยมาได้รับโล่จาก
ครับ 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 โอ้โห ครับผมแหม
คณะท่านรองนายกรัฐมนตรีที่จริงเนี่ยท่านนายกจะมาเองท่าน
ยินดีด้วย ครับ นายกปูวันนี้นะ
ท่านนายกยิ่งลักษณ์จะมาเองนะคะ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยท่านติดภารกิจด่วน
ภารกิจครับ
นะคะ ก็เลยมอบหมายหน้าที่ให้รองนายกมาแทนค่ะ
ครับผมแล้วก็อยู่กับทีมบริหารผู้บริหารของ
ทีมผู้บริหาร
New Life ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
หน้าตาสวยๆหล่อๆกันทุกคนเลยไม่คะแนนมาให้
นะครับแหม ยินดีด้วยทุกคนเลยนะครับ
แรงใจ
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
วันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ
ครับของผมนะ
อ่า
นักบริหารยอดเยี่ยมแห่งปี
ท่านดรนพรุตเวชกุล
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ
ครับแล้วก็
มีธุรกิจขายตรงชั้นนำหนึ่งในห้าของเมืองไทย
เป็น บุคคลดีเด่น
อ๋อมีบุคคล
ค่ะ
บุคคลดีเด่นในสายตาของช่างภาพสื่อมวลชนแห่งปี
ดีเด่นด้วย
ค่ะรู้สึก
ครับผม
สองรางวัล
เป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ก็เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของ
ค่ะ
พวกเราชาวนิวไลฟ์ทุกๆคนครับและบริษัทในเครือด้วย
ค่ะแล้ว แล้วติดหนึ่งในห้าของเมืองไทยคือขายตรงติดหนึ่งในห้าของเมืองไทยเนี่ย
ครับผม
อาก็นะเป็นความสำเร็จและก็เป็นการันตี
ท่านรู้สึกยังไงบ้าง่คะ
ครับ
ค่ะ
นะครับให้พี่น้องนะได้มั่นใจในธุรกิจนิวไลฟ์นะครับแล้วก็นิวไลฟ์ยืนหยัดยืนยันนะครับว่าจะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ส่งเสริมธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพนะกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้อยู่ดีกินดีกันต่อไปครับ
อ่าอีกท่านหนึ่งเลยสปอน
เอออีกท่านหนึ่งนี่คือใครเนี่ยเออ
สปอนเซอร์หลักของเรานะคะอีกท่านหนึ่งคือคุณกายไพลินไงพูดอยู่
ใครครับใคร อ๋อตลาด
โอ
ตลอด
วิเคราะห์
โอกาสที่ท่านจะมาออก
อ่า
ครับ
รายการกับเรายากครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ท่านได้โล่อะไรคะท่าน
ครับผม ครับ
โล่วันนี้ได้โล่จากสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนใน
ค่ะ
ครับ
ฐานะหนังสือพิมพ์การตลาดดีเด่น
อ๋อ
สองห้าห้าห้านะครับ
น่า
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมด้วย แล้วก็พี่ๆน้องๆชาวธุรกิจเครือข่ายขายตรง
ค่ะ ค่ะ
ที่การสนับสนุนเรื่อยมาโดยเฉพาะบริษัท New Life International จำกัดนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เราต้องมีคำถามท้ายรายการ
ใช่แจกอะไรคะท่าน
Day cream night cream อย่างละหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
แจกหนักนะเนี่ย
คู่เลย
งั้นเรามีคำถามเออ
คำถามท้ายรายการ นะครับวันนี้นะครับ บริษัท Neo Life นะครับ
ถามว่า ค่ะ
ได้รับรางวัลโล่เนี่ย วันนี้ทั้งหมดกี่รางวัลครับ
ค่ะ ท่านดรนพรุตเวชกุลใช่ไหมคะได้รับโล่รางวัลในวันนี้ก็คือ
ครับผม ครับก็ไก่
กอไก่สองโล่
สั่ง อ่าขอไข่
สามโล่
นะครับ ตอบถูกก็รีบตอบมาทาง Facebook รัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับ
ค่ะ โอ้โหวันนี้เป็นไง
นะครับ
อิ่มไหม
อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มทั้งท้องด้วยอิ่มทั้ง <laughs> โอ้โห
อิ่ม มางานเขาไงอิ่มน้องด้วย
แล้วก็แบบดาราเพียบเลยนะบนเวทีอะนะ
ใช่ใช่
เราได้ตกกระป๋องเลย
เยอะแยะเลย
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะ บริษัท Neo Life International ขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้าน Exact และร้านคุณผิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
นิตยสาร Leader Time นะครับหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์นะครับ จากคุณกายไพลินนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณแขก ที่มารับเชิญในรายการทุกๆท่านเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ วิชัยวราพลนายกสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่สนับสนุนงานในครั้งนี้ วันนี้เราสี่คนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ